ได้มันบอก
เลี่ยงเลี่ยงเลี่ยง
ป้าแอดชัย
อันนี้ก็คือปล่อยไปได้ค่ะ
นี่นะคะ
เพื่อนกลับมา
มดแดงป้าแตน
โอ
ดาย่าให้เขาได้เลยเพราะว่าเต็มเยอะกว่าเพื่อนเขาให้มาดาย่าให้
้ เอามดแดงมาปล่อยไว้ใช่ไหมคะ
อันนี้ช่วยถือค่ะ
อืม
ช่วยถือค่ะ ที่เลย
รอบฝั่งนี้ก็ได้เลยเดินรอบฝั่งนี้ก็ได้ถ้าเราไม่อยากกลับคืน
อ่ะไปเดี๋ยวไปฝั่งนี้
มันก็โค้งกลับไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมันก็ไปทะลุที่เดิมค่ะ
ไป นี่นะคะก็
ป้าแตน
ตามบ้านเนี่ย
ไปทางนี้พ่อ
จะพูดถึงว่า ในระยะเวลาแค่ปีครึ่งเนี่ยมันถือว่ามันเร็วนะ
โอ
เร็ว้
ปีครึ่ง
นี่ไผ่
อันนี้
กิมซุง
นี่ไผ่
ไม่เนี่ยไผ่กิมซุง
ไผ่กิมซุงโอ้สวยสวย
นี่พริกหวานพริกหวานนี่
<laughs> นี่
สวยนะไผ่
กิมซุง
ค่ะ
ตัวเพื่อปลูก
อืมอ๋อนี่ใช้ระยะเวลาแค่ปีครึ่งแค่นั้นเหรอคะโอ้โห ทั้งไม้สักทั้งพวกนี้หมดเลยใช่ไหมคะ
ยางนานะ
อ๋อยางนา ยางนานี่ปีครึ่งเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อุ๊ยขอโทษค่ะบำรุงด้วยอะไรคะทำไมโตไวมากเลย
ยูเรียปีละ2 ครั้ง
ยูเรียปีละ2 ครั้งใส่เยอะไหมคะต่อต้น
โรย
โอ้
เพราะมันเป็นพืชธรรมชาติอยู่แล้วมันเป็นต้นไม้ธรรมชาติ
ค่ะ
เนี่ย แค่เอา คือเราจะปลูกไว้ให้มันเกิดเห็ด
ค่ะ
ใส่ เชื้อเห็ดลงไป
ค่ะ
แล้วก็เอามดแดงมาปล่อย มันก็จะเลียนแบบธรรมชาติ
มดแดง
ค่ะ
มันก็จะเลียนแบบธรรมชาติเพราะทุกวันนี้น่ะป่าแถวนี้มันมีแต่เจ้าของหมดแล้วไง
ค่ะ
มันก็จะหากินลำบาก
นี่นะคะปีครึ่งนะคะต้นยางนานะคะเนาะแบบโตเร็วมากเลยนะคะก็ นี่นะคะก็ปีครึ่งนะคะ โอ้โห ยางนาธรรมดายางนาจะโตช้านะคะเหมือนที่บ้านรู้สึกว่าจะโตช้านะคะแต่อันนี้พอเขาใส่ปุ๋ยยูเรียไปแล้วนะคะก็ทำให้ต้นโตไวนะคะ
อะไรเนาะต้น มันเป็นแดงๆไหมเวลามันออกดอกไหมทุกคน
พญาเสือโคร่ง
ไม่ค่ะมันเป็นต้นไม้แดงต้นดูแดงไหมเขาเรียก ต้นดูแดง
อุ้ยมะเขือ
โอ้
นี่ มะเขือเลยนี่
เอาด้วยมันแม่ผมได้เลย
เอา ชีนาป่ะครับนี่
บ่ค่ะบ่ค่ะ
บริชีป่ะอันนี้ออร์แกนิกครับออร์แกนิก
ออร์แกนิกค่ะ
<laughs> เอาอีกแล้ว
มาตรฐานสดๆเลยรุ่นนี้กินได้ทั้งใบเอาลองใบแรก
เออ
กินได้ทั้งใบ
งาม
เดี๋ยวบอกมา
ลุงสายยางออร์แกนิก
เออยังเป็นอีกลุง
สวนบ้านใครกันอยู่บ้าน
เอาไปจี่พอดี
ป้าแล้วไงเลย
ไอ้ใครคือการบ้านเอาดอกกระเจียวอันพร้อมคุ้มมันขึ้นไป
เอาแล้วครับ
เอาแล้ว
ของหวานป้าแตน
จะชิมทั้งหมดเลยใช่ไหม มีอย่างอีกระบาดนี่
พริกหวานพริกหวาน
พริกหวานนี่นี่
หวาน
เอาอันที่ซุ่มลงไปใส่หนูแล้วลุงเจออะไรก็กินหมดเลยนะคะตอนนี้ แสดงว่าลุงหิวข้าว แสดงว่าลุงหิวข้าวแน่เลยค่ะ
ลุงกล้วยสุก
ลุงกล้วยสุกกล้วยสุก กล้วยหวานกล้วยดิบลุงกล้วยดิบ ลุงกล้วยดิบ ดิบดิบ
อุ้ยของจริงนะนี่
อุ้ย
กล้วยดิบหวาน
กล้วยดิบกล้วยดิบ โอ้ย
กินหมด
มันเป็นออร์แกนิก
หันมาไปด้วยใครจะเมื่อกี้ ตอนเด็ด
โอ้ยสวรรค์ต้นนั้นยางนาน
เนี่ยนะคะ ก็ตอนนี้เราก็เดินอ้อม ก็เดินอ้อมรอบสวนเลยนะคะเนาะ
ลุงกล้วยกล้วยลุงกล้วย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 
ทาง
ของแท้ จะเหลือนะ
เออ
ขอมาพริกกันหน่อยสองหน่อยพอดีเข้ากันเข้ากัน คุณเหรอ
นี่ขึ้นมาเก็บเห็ดละโงกแล้วได้นี่
ครับผม
อืม
ยางนาได้เก็บเห็ดเลยดิ
ค่ะ
เห็ดละโงกเหลืองเก็บไปรอบยางนาครับ
อืม
ก็ถ้ามีโอกาสเขาก็
ก็เป็น สวนที่ผสมผสานนะคะมีหลากหลายพืชพันธุ์ สวนครัวนะคะ แล้วก็มีกล้วยนะคะรอบๆนะคะนี่ค่ะโอ้ถ้าได้บ้านแบบนี้นะคะก็ปลูกแบบนี้เลยนะคะ นะคะ สวยมากๆ
เขาเพิ่งตัดไป เขาเพิ่งเอาไป
ไม่ได้เหรอกินไม่ได้เลย
ลุงหัวปลีลุงหัวปลีดอกหัวปลีลุง
โอ้โหทางบ้านนอก
อย่าบอกใคร
โอ้ย
กินทุกอย่าง
ปีกล้วยครับ
หมดเสียแล้ว
โอ้โห
มีบอลเพชรไปข้างหน้ากว่าจะกลับอิ่มพอดี
คุณลุงยังเหลืออยู่นะเนี่ยไม่เอาเหรอ
ต้องถามพี่เขาว่ามีมะระไหม
โอ้ลุง
อุ้ย
ฝรั่งด้วย
โอ้โห
ฝรั่งลุงฝรั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยให้มันโตหน่อย
มันยังไม่โตกินไม่ได้โอ้โห
แข็งมากเลยนะ
โอ้โห
นี่
ครับอันนี้เลย
อุ้ย
เออเลย ยังไงล่ะทีนี้
ปล่อยไว้ก่อน
ปล่อยไว้ก่อน
ปล่อยไว้ก่อนอุ้ยเฮียเฮียเฮีย
น้อยก็ยังดี
มามา
อันนี้ต้นอะไรเนาะนี่นะ
ก็เดินออกไป
ต้นอะไรนะคะป้า
นั่นค่ะ ที่เราจอดรถฝั่งนู้นเลย
ของทองหรือว่าไข่ของทอง
เอาหัวทองเอาต้นนี้ก็ตัดออกครับ โอ้ยมันก็พอขึ้นแล้วนี่
ยา
เอามีดมาไหมใส่มันนอก
ไม่ได้เอามาครับ
อันนี้นี่ทุกคนอันนี้นะ
นี่แล้วเอามีดมาให้แล้วลูกมาครับ
โอ้ยตกให้หน้าซะหน่อยนะ
ต้องเอาออก
นี่นะ
อ๋อเป็นเครือแล้วอะค่ะนี่
จ้า เป็นแล้วเครื่องไปแขนกินแล้ว
เดี๋ยวโอ้
อ๋อ
มันจะไม่โตเพราะ
เพื่อให้ลูกโตแม่ต้องเอาแม่ออก
อื่นไง
โอ้ต้นกล้วยนะลูกโตแม่ออก
เบิร์ดเราบอกครับนี่ กินกบไปได้มันนอกกินกบ
โอ้ยบาทเนี่ย
อันนี้นะถ้าดูจำไม่ผิดน่าจะเป็นกล้วยไข่
กล้วยไข่กล้วย
ไข่แมงเพชร
ไข่กำแพงเพชรนะคะ
ลุงสงสารกบยายยาย
เอาจะมาให้หนูแบกไงหนูแบก
ไม่ใช่ก็ให้ป้าเหนียว
เอาก็แบกเต็มแล้วนี่ก็ช่วยถือไป
ไม่ใช่ได้ขึ้นเลยมันก็จะกระจายกันไป
โอ้หนูคือรถแอปใช้
เรียกเสียงกบขึ้นเลย
ผมก็นึกว่ากบลองจริงนะเสียงลุงครับเมื่อกี้นะ
ไม่ขึ้นมาเลยเนาะ
เขาบอกว่าไม่เนียนไปเรียนมาใหม่
ซื้อกันนั้นจะบังติด ใครจะบังพัง
เดี๋ยวไม่ได้มันจะมาใต้คุกก่อน
ไม่ใช่มันหล่นหลายรอบ ได้ป้าได้ขึ้น มา
ไอ้มันนอกบอกไข่อยู่นะ
ป้าถ่ายรูป
นี่นะอันนี้เราก็เดินชมสวนนะคะ
ของขาว นอก
โอ้ยเซ่